ด่วนล่าสุดนะครับหลายพื้นที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนตกหนักในวันนี้จังหวัดไหนบ้างต้องระวังเรามาติดตามกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันอีกเหมือนเดิม ซึ่งเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้กันก่อนวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พื้นที่อ่าวไทยก็เริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาจังหวัดสตูลจังหวัดพัทลุงและจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมถึงบริเวณอ่าวไทยก็เริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆบริเวณชายฝั่งภาคตะวันออก ซึ่งเรามาดูแผนที่อากาศนะครับในวันที่ 17 จนถึง 18 กุมภาพันธ์ เราดูจากเส้นความกดอากาศนะครับก็จะพบว่าในวันนี้มวลอากาศเย็นเขาลงมาปกคลุมดูจากเส้น 1015 ขยับลงมาปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและอีสานตอนกลางเขาก็จะมาพร้อมกับลมตะวันออกลมตะวันออกนั้นแหละครับเขาก็จะเป็นตัวนำความชื้นจากทะเล แล้วพัดตวัดเป็นลมใต้ปกคลุมภาคใต้ปกคลุมภาคตะวันออกปกคลุมภาคกลางและอีสานตอนล่าง สำหรับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนและอีสานตอนบนตอนเช้าก็จะมีอากาศเย็นโดยทั่วไปแต่ตอนกลางวันอากาศก็ยังคงร้อนอยู่ถึงแม้มวลอากาศเย็นเขาจะลงมาแต่การลงมาของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะครับอากาศก็จะไม่เย็นมากแต่อุณหภูมิในตอนกลางวันเมื่อเปรียบเทียบกับ 2-3 วันก่อนก็จะลดลงไปบ้าง 1-2 องศานะครับ ซึ่งเรามาดูเรื่องปริมาณน้ำฝนกันต่อนะครับ เราก็จะเห็นว่าพื้นที่ภาคใต้นะครับก็มีโอกาสมีฝนตกในจังหวัดพังงาจังหวัดกระบี่จังหวัดภูเก็ตและจังหวัดระนองรวมถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดชุมพรมีฝน และฝนนั้นอาจจะล้ำไปตกในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์บางสะพานน้อยด้วย ส่วนภาคตะวันออกมีฝนตกเหมือนกันหลายพื้นที่ อำเภอสอยดาวโป่งน้ำร้อนจันทบุรีอำเภอขลุงจังหวัดตราด หนองใหญ่ปลวกแดงระยองพัทยาสัตหีบชลบุรีพนัสนิคมฉะเชิงเทราพนมสารคามรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลสำหรับภาคกลางตอนล่างก็มีฝนแบบประปรายนะครับไม่ตกหนักอะไรมาก ส่วนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนก็มีฝนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับมีฝนตกได้บางระกำบ้านสามพวงนะครับรวมถึงปลานกระต่ายด้วย เรามาดูตั้งแต่วันที่ 19 จนถึง 20 กุมภาพันธ์ พื้นที่ภาคใต้เนี่ยก็มีโอกาสมีฝนตกในจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาและจังหวัดกระบี่นะครับสำหรับภาคตะวันออกก็มีฝนตกในจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดระยอง ส่วนภาคกลางก็มีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีอู่ทองศรีประจันหันคาจังหวัดชัยนาทจังหวัดอุทัยธานีหนองช้างด่านช้างบ้านหลังเขาห้วยกระเจ้า บ้านโค้งวิไลอำเภอคลองลาน ส่วนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนมีฝนตกในพื้นที่บ้านลานตาบัวบ้านใหม่ พิษณุโลก บ้านนายางบ้านชาติตระการบ้านวังโป่งอุตรดิตถ์ท่าปลาบ้านสวนอีสานก็จะมีฝนในพื้นที่จังหวัดเลยนครไทยมีฝนตกได้ ดังนั้นนะครับในการอัปเดตฝนก็จะประมาณนี้เรามาดูเรื่องลักษณะอากาศโดยทั่วไปในวันที่ 19 จนถึง 24 กุมภาพันธ์กันต่อนะครับสภาพอากาศไทยเราก็จะเหมือนกันกับวันที่ 18 มีมวลอากาศเย็นลงมาอ่อนถึงปานกลางและมีลมฝ่ายตะวันตกนำความเย็นเข้าไทยดังนั้นในวันที่ 19 และวันที่ 20 ก็มีโอกาสมีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างตามที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ ส่วนในวันที่ 21 จนถึง 24 กุมภาพันธ์จะเป็นช่วงที่ไทยเราต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ามวลอากาศเย็นเขาจะเริ่มลงมาปกคลุมในบ้านเราแรงมากขึ้นแล้วลองคิดภาพตามง่ายๆเมื่อมวลอากาศเย็นเขาลงมานะครับมวลอากาศเย็นก็จะมาพบกับความร้อนหลังจากนั้นก็จะเกิดแนวปะทะอากาศลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงใต้เขาจะมีกำลังแรงมากขึ้นและลมเหล่านั้นจะตวัดเป็นลมใต้นำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าปกคลุมภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางและภาคอีสานดังนั้นนะครับภาคเหนืออีสานต้องระวังเพราะว่ามันจะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือลงมาด้วยมาพัดสอบกับลมใต้ที่พัดมาจากภาคตะวันออกและภาคกลางนะครับซึ่งจะเกิดลมพัดสอบในหลายพื้นที่โอกาสการเกิดฝนก็จะสูงนะครับ สำหรับลมระดับบนในช่วงตั้งแต่วันที่ 21 จนถึง 24 เขาเนี่ยมีการพัดยกนะครับเมื่อพัดแบบนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะเหนี่ยวนำให้เกิดการยกตัวของฝนก็จะสูงมากด้วยในช่วง 21 จนถึง 24 กุมภาพันธ์นะครับ ดังนั้นนะครับหลายพื้นที่ก็ต้องติดตามลักษณะอากาศอย่างใกล้ชิดมีทั้งมวลอากาศเย็นมีทั้งหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนมีทั้งฝุ่นมีทั้งฝนนะครับก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยรวมถึงทุกคนนะครับที่ยังไม่กดติดตามให้ผมก็ฝากนะครับกดติดตามเอาไว้เราจะมีกำลังใจนำเสนอข่าวสารดีๆแบบนี้ให้กับทุกๆคนแน่นอนนะครับและอย่าลืมรักษาสุขภาพสวัสดีครับ